ครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เจออาการของเดรนน้ำนะครับ เดรนน้ำ LG เสียบ่อยนะครับ อาการเสียบ่อยของเดรนน้ำ LG นะครับ เกิดมาจากเฟืองรูดนะครับ แต่มอเตอร์ยังทำงานได้อยู่นะครับ อาการของเฟืองรูด มันบอกว่ามันทำงานหนักเกินพิกัดของมันนะครับเฟืองมันเลยรูดนะครับ ทีนี้เราจะมาหาสาเหตุของมันว่าทำไมมันถึงรูดนะครับ เพราะว่ามันทำงานหนักนะครับ <coughs> ถ้าเราเป็นมือใหม่เราจะไม่เข้าใจเลยว่า มันทำงานหนักยังไงทำไมเฟืองมันถึงรูดประมาณนี้นะครับ อาการทำงานหนักของเดรนน้ำ LG นะครับ ที่พี่น้องมือใหม่หลายท่านที่เจอปัญหาเนื่องจากว่าไปตั้งระบบของเขาระหว่างช่วงคาร์ดนี่ครับ มีผลหมดนะครับหนึ่งไปตั้งน็อตตั้งคาร์ดไม่ได้ขนาดมันสองมาตั้งตัวปรับระดับน้ำตัวนี้นะครับ ปรับระดับน้ำตั้งคาร์ดไปในตัว ไม่ถูกตำแหน่งมันทำให้เดรนน้ำดึงหนักนะครับ <coughs> เอาทีนี้ <coughs> มันหนักยังไงนะครับถ้าปกติเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเขาจะปั่นหมาดได้นะครับ วิธีปั่นหมาดไม่ได้ ถ้ามันปั่นหมาด ถ้าเราคลายตัวนี้ออกเยอะเกินไปนะครับเวลาเดรนน้ำดึงจะปั่นหมาดถ้ามันห่างเกินไปมันก็จะทำให้ถังไม่หมุนหมุนแต่ใบซักนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาเข้าเกินไปนะครับ ถ้าเราเข้าเกินไปนะครับ ถ้าเราเข้าเกินเยอะเกินไปเอาไปเก็บชิด หรือว่าบางรายเอาชนเลยก็มีนะครับ เอาชนแบบนี้เลยก็มีนะครับ อันนี้เริ่มจะทำงานหนักแล้วนะครับนะครับเห็นครับ เริ่มจะทำงานหนักแล้ว เดรนน้ำจะดึงหนักละดึงหนักตัวนี้ดึงหนักยังไม่พอนะครับมีพี่น้องหลายท่านมาตั้งตัวนี้อีกนะครับ ถ้าตั้งตัวนี้ขยับมาทางเดรนน้ำนะครับ มาทางเดรนน้ำเดรนน้ำจะทำงานหนัก ไปเป็น4-5เท่าเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันหนักพอมันหนักเกินขนาดพิกัดของมันปุ๊บเนี่ยครับเฟืองด้านในของมันจะรูดนะครับเฟืองของมันก็จะมีประมาณนี้เท่านั้นเองเห็นไหมครับเนี่ยครับ อันนี้ผมมาให้ดูนะครับ <coughs> เนี่ยครับ <coughs> เฟืองฟันเฟืองก็จะมีประมาณนี้เห็นไหมครับนะครับ ทีนี้ถ้ามันทำงานหนักนะครับ มันทำงานหนักเกินไปนะครับตัวนี้นะครับจะถูกมอเตอร์หมุนนะครับเฟืองตัวนี้นะครับจะถูกมอเตอร์หมุน เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้มันดึงไม่ไหวครับไอ้ตัวนี้มันดึงไม่ไหวมันหนักเกินไปทำให้เฟืองรูด หรือว่าเฟืองหักไปประมาณข้อหรือสองข้อ มันจะเกิดการหนักแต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 ก คือดึงน้ำไม่สุด ดึงน้ำไม่ออกนะครับ ดึงน้ำไม่ได้เต็มที่ของมัน <coughs> จังหวะที่ถ้าเฟืองมันรูดนะครับ มันก็ดักแจ๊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 กมันไปไม่ได้ เนื่องจากว่าเฟืองมันขาด เห็นไหมครับ สาเหตุของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ หนึ่ง เราได้ตั้งตัวนี้ครับเข้าลึกเกินไปนะครับ เข้าลึกเกินไป สมมุติว่าประมาณนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราอยู่ประมาณนี้ จังหวะ ให้ระยะของเขาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดนน้ำจะดึง เดนน้ำจะดึงให้ตัวคล้องเลยนะครับ <coughs> ดึงขึ้นมาได้ระยะของมันนะครับ ได้ระยะของมัน เห็นไหมครับอันนี้เบาแล้วนะครับ เนี่ยเบาแล้ว เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราหมุนเข้าไปเยอะเกินไปนะครับ เข้าหมุนเยอะเกินไปปุ๊บ เห็นไหมครับ หนักเลย เห็นไหมครับเนี่ย ผมใช้แรงกดเท่ากันหรือเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ มันไม่ไปแล้วครับ มันหนักนะครับ แต่ถ้าผมเอาคลายออกมาสักหน่อย เห็นไหมครับ แรงกดเท่ากัน เห็นไหมครับ มันไปได้เลย มันเบาแล้ว เพราะได้ตำแหน่งของมันนะครับ ทีนี้จังหวะที่เราได้ไปตั้งตัวนี้เข้าลึกเกินไป มันหนักอยู่แล้วครับ และจังหวะที่เรามาหมุนตัวนี้ครับ หมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้ขยับเข้ามาอีก เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวปรับตัวนี้อีกตัวนะครับ ที่ทำให้ มันตึงมันแน่นนะครับ <coughs> ผมพาออกไปดูออกมาดูเลยดีกว่า จะให้อยู่ตำแหน่งเดิมให้พี่น้องมือใหม่ได้เข้าใจว่าเออมันเป็นเพราะตัวนี้ตัวนี้นะครับ ออกมาเลยดีกว่า ออกยากเหมือนกันนะไม่ตรงร่องมันนะครับ นี่นะครับ เราออกมาให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่ามันจะหนักขนาดไหนนะครับ <coughs> น็อตตัวนี้ครับสำคัญนะครับ ถ้าเราขยับมาทางนี้นะครับขยับมาทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าขยับมาทางนี้นะครับ มาทางนี้เยอะเกินไปนะครับ มาทางเดนน้ำว่างั้นเถอะครับนะครับ เอามาให้สุดเลยนะครับ ถ้าเราเอามาให้สุดทางนี้ มาทางเดนน้ำนะครับอ้าวเนี่ยครับ เอาวางตำแหน่ง ถ้าเราขยับไอ้ตัวนี้นะครับ มาทางนี้จนสุดนะครับ จนสุดเลย จนสุด จังหวะเดนน้ำดึงลำพังไอ้ตัวนี้ก็หนักแล้วนะครับ ที่เราเอาเข้าไปลึกเกินไปนะครับเนี่ยครับลึกเกินไปไอ้ตัวนี้ก็หนักแล้ว จังหวะที่เราขยับตัวน็อตตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ขยับเข้ามาทางเดนน้ำนะครับ เดนน้ำจะทำงานหนัก ไปหลายเท่า พอมันหนักเกินไปขนาดของมันนะครับ มันก็จะรูดเห็นไหมครับเนี่ยครับ เฟืองตัวเนี้ย เพราะว่าไอ้สองตัวนี้นะครับเนี่ยครับ มันเป็นพลาสติกนะครับ <laughs> เป็นพลาสติกนะครับ มันสามารถรูดได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาจะมีฟันเฟืองที่มันออกทีๆหน่อย <coughs> เพื่อที่จะไปรับกับไอตัวหมุนของมอเตอร์ เพื่อที่จะให้มันมีแรง มีแรงดึงว่างั้นเถอะครับ <coughs> เขาเลยทำให้มันถี่นะครับ ไม่ห่างเฟืองของมันนะครับ ทีนี้ถ้ามันหนักเกินกำลังของมันปุ๊บนะครับ มันไปไม่ได้แล้วเฟืองมันพอเฟืองมันหักปุ๊บนะครับ มันจะดังแก๊ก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 ไม่ไป ทั้งที่มอเตอร์ของมันยังใช้งานได้อยู่ เพียงแต่ว่าเดนน้ำไอ้เฟืองของมันเนี่ยครับรูดเท่านั้นเองนะครับ สาเหตุก็อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ครับ เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องมือใหม่นะครับ ให้คลายน็อตตัวนี้ให้มันได้ขนาดของมัน เช่น ถ้าเรากด <coughs> แบบนี้นะครับ ระยะของเขานะครับ <coughs> ระยะของเขาประมาณนี้ ถ้ามันปั่นยังไม่แรง อาจจะใบซักจะหมุนเร็วกว่าถัง แล้วก็ขยับไปนิดนึงนะครับ แล้วเราลองปั่นหมาดดูนะครับ มันก็จะได้ตำแหน่งของมันนะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราเข้าไปลึกเกินไปจนขนาดแบบนี้ มันหนักแล้ว มันกดไม่ไปนะครับเฉพาะตัวนี้ก็หนักแล้ว แล้วทีนี้เราได้มาตั้ง ตั้งตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ตั้งน็อตเบอร์ 10ตัวนี้ครับ ให้ขยับเข้ามาเนี่ยมันตัวนี้ขยับได้นะครับ ตัวนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันขยับได้เนี่ยครับ เขาให้ตั้ง ถ้าเอามาทางเดนน้ำทิ้งปุ๊บนะครับ สุดแบบนี้ปุ๊บเดนน้ำทิ้งจะทำงานหนักดึงหนัก แต่ถ้าเราไปขยับแบบนี้ <coughs> มันก็จะดึงเบา <coughs> อาการดึงเบาแบบนี้ปุ๊บมันจะทำให้ลูกยางถ้ามาสุดทางนี้ปุ๊บลูกยางปิดเปิดน้ำนะครับ มันจะเปิดน้ำน้อยเท่านั้นเองครับเนี่ยครับ มันจะเปิดน้ำน้อยนะครับ มันจะไหลน้ำจะไหลออกน้อยเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะมันจะไหลเข้ามานิดเดียว แต่ถ้าเราได้ขนาดของมันปกติเขาจะมีแต้มสีไว้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ไอ้ตัวนี้จะต้องอยู่ในตำแหน่งของมันตลอดเวลานะครับตำแหน่งของสีนะครับ ที่เขาจะแต้มมาตลอดเวลาว่าตัวนี้ครับ มันจะได้ระยะดึง ได้ระยะดึงของเฟืองเห็นไหมครับ มันจะได้ระยะดึงของเฟือง <coughs> ซึ่งน้ำหนักมันก็จะเบาขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ มันจะเบาขึ้น ทีนี้ถ้าเราได้ไปตั้งตัวนี้ ตัวนี้เยอะเกินไปเข้าลึกเกินไปปุ๊บมันจะหนัก อย่างที่ผมอธิบายไปหนักเลย พอเรา <coughs> คลายออกให้ได้ตำแหน่งของมัน มันก็จะเบาขึ้นมา พอเบาขึ้นมาปุ๊บ <coughs> เราก็ไอตัวนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องไปตั้งมันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้เขาตั้งไว้ <coughs> ให้ระยะหนึ่งดึงน้ำออกได้ปกติสอง <coughs> เดนน้ำทิ้งก็จะทำงานเบาตามปกติ แต่ถ้าปั่นหมาดมันไม่แรงใบซักหมุนเร็วกว่าถัง เราจะต้องมาตั้งตัวนี้นะครับการตั้งตัวนี้ไม่ต้องถึงกับชนนะครับไม่ต้องถึงกับชน <coughs> ให้ระยะห่าง <coughs> ให้ระยะห่างของมันจังหวะเดนดึง ถ้าแบบนี้หนักเกินไปขยับมาอีกหน่อยเริ่มขยับได้แล้ว ขยับมาอีกหน่อยอันนี้ถ้ามันเยอะเกินไปแล้วก็กดปั่นหมาดดู ถ้ากดปั่นหมาดดูแล้ว ปรากฏว่า ถังในหมุนช้าติดติดขัดขัดเกิดการเสียหนักแก๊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 ก <coughs> ถ้าเราหมุนไม่สุดไม่ได้ตำแหน่งมันไอ้เฟืองตัวนี้ครับ เฟืองข้างล่างนะครับ เฟืองตัวนี้ครับ เฟืองคอล่าตัวนี้ก็จะเบียดกับปลายคลัตช์ตัวนี้เห็นไหมครับนะครับก็จะเบียดกับปลายคลัตช์ตัวนี้นะครับ <coughs> เออนะครับทำให้เกิดการเสียดังแคลกแคลกเวลาซัก <coughs> เพราะฉะนั้นเราต้องหมุนตัวนี้ให้ได้ขนาดตำแหน่งของมันนะครับ แต่สำคัญอย่าเอาไปเข้าลึกเกินไป <coughs> เราเอาเข้าไปประมาณกะว่า เราสามารถเอามือดัน ถ้าแบบนี้ยังใกล้ไปนะครับ เนี่ยใกล้ไป เอาออกมาอีกหน่อย <coughs> แบบนี้ครับ ถ้าแบบนี้เดนน้ำก็จะทำงานเบาขึ้นเห็นไหมครับ <coughs> แต่ถ้าเราเอาห่างออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเบาขึ้นไปอีก พอเบาขึ้นไปอีก ถ้ามันเบาเกินไปปุ๊บปั่นหมาดถังในไม่หมุนหมุนแต่ใบซัก หรือว่าถังในหมุนช้ากว่า เราก็ขยับเข้าไปได้ คือตั้งตัวนี้นะครับ <coughs> บางท่านไปตั้งตัวนี้ลึกเกินไปนะครับ แล้วก็ขยับตัวนี้นะครับมาทางเดนน้ำเยอะเกินไปนะครับทำให้เดนน้ำทำงานหนัก พอเดนน้ำทำงานหนัก มอเตอร์มันไม่เสีย แต่ว่าเฟืองของมันเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับเนี่ยครับ เฟืองของมันเนี่ยครับ มันจะรูดได้นะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นให้ไปแก้ไขตรงนี้นะครับสำหรับอาการของเครื่องซักผ้า LG ที่เดนน้ำเฟืองเดนน้ำรูดนะครับ <coughs> ไปเช็คกันดูนะครับ เพราะว่าอาการที่มันทำให้เดนน้ำเฟืองรูดบ่อยนะครับ มาจากหนึ่งแล้วก็สองนี่เท่านั้นเองครับเนี่ยครับ <coughs> มีแค่นี้เองครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับ เอาละครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ <coughs> ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ <coughs> อาการของ เฟืองเดนน้ำ เครื่องซักผ้า LG เสียบ่อย เฟืองรูดบ่อยเนี่ยครับมาจากที่ผมได้อธิบายไปนี่แหละครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ